สวัสดีค่ะทุกคน Milk Merrygirl นะคะ คลิปนี้นะคะ ก็มาอยู่ช่วงรีวิว skincare ที่ช่วยให้หน้าดูมีความกระจ่างใสนั่นเองนะคะทุกคนก็ตามชื่อคลิปเลยนะคะ วันนี้ก็มิวก็จะมารีวิวนะคะ รวบรวมไอเทม skincare ทุกตัวที่เกี่ยวกับผิวหน้านะคะที่ช่วยให้ผิวกระจ่างใสเนี่ยมัดรวมไว้ในคลิปนี้คลิปเดียวเลยนะคะ ถ้าใครผิวหน้าหมองคล้ำมาโดนแดดมาโน่นนี่นั่นนะคะ เปิดดูคลิปนี้เลยนะคะ แล้วก็จะมีตัวไหนที่น่าสนใจบ้างนั้นนะคะยังไงก็ไปชมกันเลยค่ะ เริ่มกันที่มาสหน้านะทุกคนตัวนี้ไม่เคยลองใช้ไปแล้วนะคะ แล้วก็รีวิวไปแล้วแต่ว่าจำไม่ได้ว่าคลิปไหนนะคะ ก็จะเป็นของตัวนี้นั่นเองนะคะทุกคนชื่อว่า Bio Hyalux นะคะ เอช เอ นะคะ Ultimate Hydration Mask นั่นเองนะคะ ทุกคนถามว่าที่อยากแนะนำนะคะเพราะว่าอะไรตัวนี้นะคะ ก็ช่วยให้เรื่องของการปลอบประโลมผิวให้ผิวแข็งแรงให้ผิวชุ่มชื้นนะคะ แล้วก็ช่วยให้ผิวดูกระจ่างใสด้วยนั่นเองค่ะผิวดูชุ่มชื้นนะคะ แล้วก็ดูแข็งแรงอิ่มฟูด้วยนั่นเองนะคะ ทุกคนตัวนี้นะคะอาจจะมีราคานิดนึงแต่ว่ารับรองว่าใช้รับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ ทุกคนเพราะว่าตัวนี้นอกจากเนื้ออ่ามาสก์เขาจะไม่หนาแล้วนะคะ แล้วก็มีเนื้อ essence ค่อนข้างที่จะเยอะเลยทีเดียวนั่นเองนะคะ กล่องนะทุกคนมาในปริมาณเจ็ดแผ่นนะคะ ทุกคนแล้วก็ชีทหนึ่งนะคะก็จะมีมีปริมาณ ยี่สิบห้า กรัมนั่นเองนะทุกคนก็คือจะเห็นว่าเนื้อมาสก์ของเขานะคะ มีความว่าเยอะมากๆเลยทีเดียว เยอะจนถึงขนาดว่ามิวอ่ะใช้เทฉีกออกมาใช่ไหมใช้มาสก์อยู่แล้วเนื้อ essence ในในนี้ยังอยู่นะคะมิวก็เลยเทไปใส่ในขวดเซรั่มที่มันหมดแล้วเนี่ยทุกคนเอาไว้ใช้ ตามหลังนั่นเองนะคะทุกคนอ่าก็คือเยอะมากๆเลยนะคะ ข้อดีของเขานั่นเองนะคะ หลังมาสก์หน้านะคะก็จะมีความชุ่มชื่นนะคะ ผิวดูแบบดูเนียนละเอียดขึ้นแล้วก็ดูขาวกระจ่างใสขึ้นในวันถัดมาเนี่ยทุกคน อันนี้คือมิวจะใช้ในช่วงที่คือออกแดดจัดๆไปเล่นทะเลมาตอนกลางคืนต้องการบำรุงผิวหน้าอะไรเงี้ยหลังทา skincare เสร็จแล้วเรียบร้อยก็จะใช้มาสก์ชีตอันนี้เป็นอันอันดับปิดท้ายนั่นเองนะทุกคนแล้วก็มาสก์ประมาณ สามสิบ นาทีนะคะ แกะออกมาแล้วก็นวดนวดให้ทั่วหน้านั่นเองให้เนื้อ essence ของเขาซึมไปทั่วผิวนั่นเองนะคะทุกคนแล้วก็เอาเนื้อมาสก์ที่เหลือมาแบบทาคอทาแขนทาขาทาโน่นทานี่นะคะทุกคนก็จะทำให้ essence ของเขาก็ซึมไปกับผิวมาเพราะว่า essence เขาไม่หนาทุกคนมีความเป็นบางเหมือนเซรั่มอ่ะทุกคนเอาเซรั่มมามาแปะมาพอกหน้านั่นเองนะคะทุกคนตัวนี้ก็คือดีงามมากแล้วก็แผ่นมาสก์ของเขาไม่หนานะคะ มันก็ช่วยให้เนื้อ essence ซึมเข้าผิวได้เร็วมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะ แล้วก็มีขนาดเท่ากับหน้าของมิวเลยนะทุกคนมันไม่ได้ใหญ่เกินไปหรือว่าไม่ได้เล็กเกินไปนั่นเองค่ะนี่คือความดีงามของเขานั่นเองนะคะ ทุกคนมีกรดไฮยาลูรอนิกตรงนี้ทุกคน เอช เอส เอ เอฟ เนี่ยนะคะ แล้วก็มีอ่าไนอาซินามายต่างๆ ช่วยผิวดูชุ่มชื้นนั่นเองนะคะปลอบประโลมผิวอะไรเงี้ยจากการไปโดนแดดมาโน่นนี่นั่นนะคะ ทุกคนถือว่าดีงามมากนะสำหรับตัวนี้แล้วก็เรียกว่าเป็นตัวแรกเลย เพราะว่าจริงๆก็ใช้มาแบบเกือบหมดแล้วนะคะ เหลืออยู่สองซองเท่านั้นนะทุกคนก็คือดีงามมากเลยค่ะ ตัวต่อไปนะคะก็จะเป็นน้ำตบที่มิวเพิ่งรีวิวไปนั่นเองนะคะก็จะเป็นของ Ocean Skin นะคะ Whitening Plus Essence นั่นเองนะทุกคนถ้าใครอยากดูรายละเอียดก็ไปดูย้อนหลังกันได้นะคะแต่ว่าถ้าดูคลิปนี้ก็จะสรุปให้นะคะว่าเขาจะช่วยในเรื่องของการช่วยให้ผิวดูชุ่มชื้นนะคะให้ผิวแข็งแรงแล้วก็ผิวอักเสบเป็นสิวอะไรเงี้ยก็สามารถใช้ได้นะคะถึงจะเป็นผิวแพ้ง่ายก็สามารถใช้ได้นั่นเองนะคะเขาจะช่วยให้ผิวดูชุ่มชื้นนะคะแล้วก็สุขภาพดีมากยิ่งขึ้นด้วยแล้วก็ โดยรวมมันก็คือช่วยผิวดูกระจ่างใสนะคะแล้วก็ช่วยลดเลือนจุดด่างดำด้วยนั่นเองแต่ว่าอ่าลดเลือนจุดด่างดำอาจจะต้องแบบใช้แบบไปเรื่อยๆนั่นเองทุกคนข้อดีของเขานะคะก็ เป็นน้ำตบที่ค่อนข้างจะมีความยืดหยุ่นมากกว่าน้ำตบทั่วไปที่มันเหมือนแบบน้ำใสๆนี่แต่เนี้ยมันจะเหมือนแบบ มีความสารสกัดจากทะเลของเขาจะเป็นอะไรนะแพลงก์ตอนใช่ไหมที่จากประเทศฝรั่งเศสเนี่ยทุกคนถ้าจำไม่ผิดนะก็คือใช้มาก็คือแบบว่ามันจะมีความยืดหยุ่นนิดนึงแต่ว่าเนื้อเนี่ยบางเบานะคะแล้วก็ซึมเข้าสู่ผิวได้รวดเร็วมากๆเลยนั่นเองไม่เหนียวเนื้อหนะแล้วก็พร้อมรับการบำรุงในขั้นต่อไปนั่นเองนะคะของตัวนี้นะตัวนี้ก็หลังใช้ก็รู้สึกว่าเออผิวชุ่มชื้นตื่นมาดูสุขภาพดีนะคะแล้วก็มีความกระจ่างใสด้วยเองเมื่อใช้ไปสักพักหนึ่งแล้วก็ตัวนี้นะจะต้องเขย่าเยอะๆนิดนึงนะเพื่อให้น้ำ essence ออกมานั่นเองนะคะอานิเย่นั่นเองนะคะทุกคนนี่ Natural Bright Complete Vitamin C Ampoule Serum นั่นเองนะคะตัวนี้มีอ่ากล่องหนึ่งนะคะเขาจะมีสิบสองแคปซูลนะคะซึ่งแคปซูลเขาก็จะเป็นประมาณนี้ทุกคนนี่อันนี้คือยังไม่ได้ใช้นะคะเหลืออันสุดท้ายพอดีแล้วก็อันนี้คือที่ใช้เสร็จแล้วนี่เองนะคะทุกคนมือต้องแบบฉีกอันนี้ออกมาเพื่อจะเอาแอมพูของเขาออกมาเองนะเพราะว่าแต่ละอันก็คือควรใช้ให้หมดจริงๆนะคะ เสียดายไม่ใช่อะไรนะคะก็ตัวแอมพูตัวนี้นะคะก็จะช่วยถึงความเป็นวิตามินซีนะคะช่วยให้ผิวของเราดูกระจ่างใสแน่นอนนะคะแล้วก็ลดเลือนจุดด่างดำใต้ตาต่างๆนะคะทุกคนให้ฝ้าแดดลึกดูจางลงในหกวันนั่นเองซึ่งมิวไม่ได้เป็นเป็นฝ้าหรือเป็นอะไรคะแต่ก็รู้สึกว่าผิวกระจ่างใสขึ้นจริงๆนะคะหลังจากใช้ภายในหกวันนั่นเองนะทุกคนแล้วก็ใต้ตารวมไปถึงอ่ะเขาเรียกอะไรนะจุดด่างดำร่องแก้มอะไรอย่างเงี้ยก็คือมีความว่าตื้นขึ้นนั่นเองนะคะแล้วก็ตาดูแบบตาที่คล้ำนะคะก็ดูแบบจางลงนั่นเองนะคะทุกคนแล้วก็รอยสิวก็คือดูจางลงด้วยแต่ว่าตอนนี้คือเหลือเป็นรอยดำนิดๆแล้วนะคะแล้วตอนนี้ก็คือ แต่งหน้าคือแบบได้ดีแล้วนั่นเองนะ สามเปอร์เซ็นต์ นะคะวิตามินซีแล้วก็ไนอาซินาไมด์นะคะทุกคนมีความเข้มข้นก็จริงนะคะแต่ว่าไม่ได้ทำให้หน้าของเราแสบหรือว่าคันหรือว่าแพ้แต่อย่างใดนะถ้าถ้าแสบอ่ะก็จะมีนิดๆเพราะว่าถ้า มันไม่ได้แสบขนาดว่าโอ้โหโดนแอลกอฮอล์อะไรขนาดนั้นนะคะมันจะเป็นในเรื่องของการมันคือวิตามินซีอ่ะทุกคนมันก็เลยแบบมีกรดนิดนึงนะคะมันแต่มันไม่ได้ไปกัดผิวขนาดว่าโอ้โหอะไรขนาดนั้นนะคะทุกคนแต่ความด้วยวิตามินซีอ่ะถ้าไปโดนแผลโดนอะไรเงี้ยมันจะมีความแสบนิดนึงแล้วก็เขารู้สึกว่าเขาเอาไปทำกับปฏิกิริยากับผิวหน้าของเราจริงๆนะทุกคนแต่ว่าไม่ได้ทำให้อ่าผิวหน้าดูบางลงนั่นเองนะคะแล้วก็ตัวนี้มันจะใช้หลังจากที่ใช้น้ำตบไปแล้วเนี่ยก็จะเป็น skincare ตัวแรกก่อนการที่เราจะไปบำรุงในขั้นต่อไปนี่นะคะตัวนี้ถามว่าเห็นผลดีมากๆเลยนะใครที่แบบว่าไปเที่ยวต่างจังหวัดอะไรเงี้ยอยากให้ผิวหน้าฟื้นฟูมากขึ้นก็ลองใช้ตัว แอมพูของกานิเย่ได้นะคะทุกคนไม่ได้แสบแล้วก็ไม่แพ้นะคะสำหรับมิวก็คิดว่าตอนแรกมันคิดว่ามันจะแรงใช่ไหมเพราะว่าแอมพูมันก็คือมีความเข้มข้นนั่นเองนะคะแต่ว่าตัวนี้ใช้แล้วไม่ได้แพ้หรือว่าไม่ได้แสบอะไรใช้กับรอบดวงตาได้เลยนั่นเองนะคะแล้วก็ดีงามมากตัวนี้ของมิวนะคะแคปซูลอันหนึ่งก็ใช้ได้ประมาณสามเช้าแล้วก็เย็นแล้วก็เช้าของอีกวันหนึ่งนั่นเองนะทุกคนอ่าก็ลองดูนะใครไปแบบต่างจังหวัดเยอะๆต้องโดนแดดก็ลองพกตัวนี้ไปด้วยทุกคนแบบหักเป็นเป็นแคปซูลเป็นแอมพูไปก็ได้นะคะไม่ต้องไปทั้งกล่องเองนะคะทุกคนหรือว่าซื้อตามเซเว่นก็ได้นะคะแบบหนึ่งแคปซูลอะไรอย่างก็ไม่ขายที่เซเว่นนั่นเองนะคะ เวลาใช้ก็คือหักจากตรงนี้ได้เลยนะไม่ต้องมาแบบเป็นขวดแก้วเหมือนเมื่อก่อนที่มันเป็นแบบหักยากทุกคนเมื่อก่อนใช้แบบขวดแก้วก็คือจะหักต้องใส่ผ้าแล้วก็หักอีกทีนึงแต่ตัวนี้คือหักได้ง่ายๆเลยนั่นเองนะคะแล้วก็พกง่ายด้วย จริงๆอ่ะเขาใช้ให้ใช้ในอันเดียวก็คือแคปซูลเดียวคือใช้ทั้งหน้าในครั้งเดียวเลยนะแต่ว่ามิวใช้ไม่หมดจริงๆนะคะก็เลยต้องแบ่งแยกนั่นเองนะก็เอาแต่ความถนัดของเราเลยนะคะแล้วก็หลังจากที่หกวันเป็นต้นมาก็ไม่ได้จำเป็นต้องใช้แบบเยอะมากแล้วมิวก็จะแตะๆตามที่แบบเป็นรอยสิวแล้วก็แตะเฉพาะจุดทุกคนรอยคล้ำใต้ตาแล้วก็ตรงบริเวณจุดด่างดำต่างๆเลยทุกคนก็ช่วยสามารถก็ทาเฉพาะจุดไม่จำเป็นต้องทาทั้งหน้านั่นเองนะคะสำหรับตัวนี้นะถ้าใครไม่อยากใช้เยอะนะคะ Garnier Skin Natural Bright Complete นะ สามสิบ เอ็กซ์ วิตามินซี Booster Serum นั่นเองนะทุกคนนี่ เป็นเซรั่มแบบขวดขาวๆแบบนี้นะคะทุกคนเนื้อเขาจะเป็นแบบสีขาวๆแบบนี้นะคะ ตัวนี้ช่วยในเรื่องของความกระจ่างใสโดยตรงนะคะทุกคนใครอยากหน้าใสดูผิวดูดีขึ้นเนี่ย แล้วก็ฟื้นฟูผิวที่คล้ำเสียนะคะก็แนะนำเป็นตัวนี้เลยนั่นเองนะคะตัวนี้นะคะเขาก็มาในปริมาณ สามสิบ มิลลิลิตร นั่นเองนะทุกคนซึ่งตัวนี้มิวเพิ่งได้มาแล้วก็รู้สึกว่าเออเป็นอีกตัวหนึ่งที่น่าเอามาลองแล้วก็เอามาทำคลิปให้คนได้ดูนะคะสำหรับตัวที่รวมผิวให้กระจ่างใสขึ้นนั่นเองนะคะตัวนี้เป็นเซรั่มนะทุกคนเป็นเนื้อที่แบบค่อนข้างไม่เหนียวเหนอะหนะนะทุกคนสามารถทาแบบได้ง่ายมากๆเลยนะตัวนี้ กลิ่นแบบกลิ่นจะเป็นเฉพาะของ กานิเย่นั่นเองนะคะทุกคนแต่ว่ามีมีรู้สึกว่ากลิ่นเขาอะหอมกว่า หอมกว่าตัวแอมพูตัวนี้นะคะทุกคนตัวนี้จะมีความว่าหอมละมุนขึ้นมานิดนึงสำหรับกลิ่นของกานิเย่นั่นเองนะคะใช้ง่ายมากๆแล้วก็บีบมาครั้งหนึ่งนะคะก็คือบีบใส่ฝ่ามือแล้วก็วนๆแล้วก็คือนาบไปให้ทั่วผิวเลยนั่นเองค่ะแล้วก็แบบนวดหน้านั่นเองนะแล้วคือตอนทาก็รู้สึกว่าทาง่ายมากนะคะมันไม่ใช่เซรั่มที่ทำให้เหนียวเหนอะหนะทุกคนเป็นเซรั่มที่ค่อนข้างทาง่ายเกลี่ยง่ายแล้วก็ทำให้ผิวดูชุ่มชื้นแล้วก็ผิวดูยืดหยุ่นด้วยนั่นเองนะคะเนี่ยอันนี้คือทาแล้วจะมีความรู้สึกผิวดูชุ่มชื้นแล้วก็ยืดหยุ่นมากเลยอะมันลื่นๆเนี่ยทุกคนแล้วก็แบบเออพร้อมรับ skincare ตัวต่อไปได้เลยนั่นเองนะคะหลักเลยเขาก็จะช่วยในเรื่องของการทำให้ผิวดูกระจ่างใส สามสิบ เอ็กซ์ เลยนั่นเองนะคะทุกคนโอ้ก็คือดีงามมากนะสำหรับตัวนี้ตัวนี้นะคะก็จะบอกว่าราคาไม่แพงด้วยนั่นเองนะคะเป็นเซรั่มทางเลือกอีกอย่างหนึ่งถ้าใครไม่อยากเสียเงินเยอะงบเยอะแต่ว่าอยากได้ผิวที่มีความกระจ่างใสอะไรเงี้ยก็ลองดูได้นะคะสำหรับ skincare เซรั่มนะของกานิเย่นั่นเองนะคะจริงๆมิวใช้อีกตัวหนึ่งมาแล้วใช่ไหมถ้าใครติดตามจะเป็นสีฟ้านั่นเองสีฟ้าก็ช่วยในเรื่องของการลดสิว ไม่ให้เกิดสิวใหม่นั่นเองนะคะ อันนั้นก็คือช่วยเรื่องสิวแต่อันเนี้ยช่วยในเรื่องของการช่วยให้ผิวดูกระจ่างใสนั่นเองนะคะ ก็อย่างที่บอกว่าใครเป็นแบบคนที่ผิวมีความหน้าหมองเจอแดดหรือว่าไปเล่นทะเลมาแล้วหน้ามันเข้มอะไรเงี้ยทุกคนก็ลองดูได้สำหรับตัวนี้นั่นเองนะคะนะคะไม่พูดถึงตัวนี้ก็ไม่ได้นะคะ เพราะว่าใช้มารู้สึกว่าเออมีความดีงามเช่นเดียวกันนะคะก็จะเป็นของ L'Oreal Paris นั่นเองนะคะทุกคน หนึ่งเปอร์เซ็นต์ Glycolic Acid Serum นะคะนะเป็น Glycolic Bright นั่นเองนะคะทุกคนหลักๆเขาก็จะช่วยให้ผิวของหน้าของเราดูมีความกระจ่างใสมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะจาก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของกรดไกลโซลิกนั่นเองนะคะอ่าตัวนี้มีสรรพคุณดีงามมากๆเลยนะคะ คือมันเยอะมากอะทุกคนจนแบบให้ไปย้อนดูรีวิวกันเองได้นะคะสำหรับตัวนี้ก็คือหลายๆคนชอบมากๆเลย เพราะว่าถ้าใครเริ่มที่จะใช้ skincare ที่มีความว่าราคาแบบมีระดับขึ้นมาอีกนิดนึงก็อ่ะ L'Oreal ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่อยากให้ลองนะคะ เพราะว่าเนื้อเขาก็มีความว่ามีแบบเป็นเซรั่มเหมือนกันทุกคนมีใช้แบบมาหมดแหละ ตัวนี้เนื้อเขาจะคล้ายๆกับอันนี้ตะกี้แต่แต่จะมีความบางกว่านิดนึงนะคะ แล้วก็กลิ่นเขาจะมีความว่าหอมมากทุกคน ตอนทาก็คือรู้สึกว่า feeling ดีมากๆเลยนะ แล้วก็ช่วยให้ผิวดูชุ่มชื้นดูยืดยืดหยุ่นขึ้นนั่นเองนะคะ ตัวนี้นะ แต่ถามว่าตัวนี้เห็นผลไหมก็คือค่อนข้างเห็นผลนะ เพราะว่าเหมือนอาทิตย์หนึ่งผ่านไปอ่ะเราก็รู้สึกว่าผิวหน้าเราดูเนียนขึ้นนะคะ แล้วก็สิวไม่ค่อยขึ้น แล้วก็ดูผิวดูกระจ่างใสขึ้นด้วยนั่นเองคือ ดูชุ่มชื้นมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะทุกคน แล้วก็แบบดูขุมขนอะไรเงี้ยดูตื้นขึ้นนั่นเองนะคะ ถ้าใช้แบบต่อเนื่องกันยาวๆ แล้วก็คือแบบใช้จนหมดเลยนะก็รู้สึกว่าผิวหน้าแบบ เนียนขึ้นนะคะ มันก็จะทำให้แต่งหน้าติดมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะสำหรับตัวนี้นั่นเองนะคะ ในปริมาณ สามสิบมิลลิลิตร นั่นเองนะคะ ทุกคนใช้ได้ประมาณหลายเดือนเลยนะ เอาจริงๆคุ้มค่ากับราคาที่จ่ายไปนั่นเองนะคะ ทุกคนไปลองดูกันนะคะ ผิวหลังทาก็คือมีความชุ่มชื้นนะคะ ไม่แห้งตึงแล้วก็ไม่แสบไม่คันนั่นเองนะคะ Skin หนึ่งศูนย์ศูนย์สี่ นะคะ Madagascar Centella นะคะ Tone Brightening Capsule Ampoule นั่นเองนะคะทุกคนโอ้ยตัวนี้นะคะ บอกว่าเลื่องลือชามากๆเลยสำหรับ Skin หนึ่งศูนย์สี่ นะคะ ลายเป็นสีขาวนะคะทุกคนเนื้อเซรั่มก็จะเป็นสีขาวๆ แล้วก็มีเม็ดแอมพูอยู่ข้างในนะคะ ช่วยในเรื่องของการช่วยให้ผิวหน้าดูกระจ่างใสนั่นเองนะคะ ทุกคนแล้วก็มาในปริมาณ หนึ่งร้อยมิลลิลิตร นั่นเองนะคะ ความดีงามของเขาก็คือใช้ได้นานมากนะคะ ทุกคนตัวนี้ ผิวแพ้ง่ายก็สามารถใช้ได้นะคะ แล้วก็ใช้ได้นานด้วยนั่นเองนะคะ ทุกคนใช้แค่ครั้งละ dropper ของเขาเนี่ยก็คือทั่วหน้าแล้วนะคะ รวมไปถึงเอามาใช้แบบทาตรงคอทาตรงอื่นได้ด้วยนั่นเองนะคะ ทุกคนความพิเศษของตัวขาวๆเนี่ยเขาก็จะช่วยให้ผิวหน้าเราดูกระจ่างใสขึ้นลดเรื่องจุดด่างดำอะไรอย่างนี้นั่นเองนะคะ ตามสไตล์ของลายสีขาวๆของ Skin หนึ่งศูนย์สี่ นั่นเองนะคะทุกคนแล้วก็ผิวแพ้ง่ายก็สามารถใช้ได้ด้วยนะคะสำหรับตัวนี้นะใช้มาหลายเดือนมากแล้วนะคะ ทุกคนสำหรับตัวนี้นะเออถ้าใครอยากได้ skincare ที่คุ้มๆแล้วก็ช่วยเรื่องความให้ผิวดูกระจ่างใสก็ลองตัว Skin หนึ่งศูนย์สี่ ได้นะคะ สุดท้ายนะก็จะเป็นกันแดดนั่นเองนะคะทุกคนของ L'Oreal นะคะ ยู วี Defender ยู วี Serum Protector นะคะ สูตร Bright and Clear นั่นเองนะคะ ที่มิวเอามาแนะนำเพราะอะไร นอกจากจะมีกันแดดแล้วนะคะเขาช่วยผิวของเราดูกระจ่างใสขึ้นด้วยนั่นเองนะคะ หลังทานั่นเองนะเดี๋ยวจะทาให้ดู ตัวนี้มี เอส พี เอฟ ห้าสิบ บวก พี เอ บวกบวกบวกเลยนะคะทุกคน มันไม่ได้ทำให้ผิวไม่สะท้อนแสงนะทุกคน แล้วก็ไม่เหนียวด้วยนั่นเองนะคะ ตัวนี้ก็มาในปริมาณ ห้าสิบมิลลิลิตร นะทุกคน ตอนนี้มิวใช้ไม่หมดเลยขนาดใช้ทุกวันนะ อ่ะทุกคนเดี๋ยวมิวจะทาให้ดูนะ มันจะช่วยผิว bright ยังไงนะคะนี่ เขาจะเพิ่ม step ความหน้าผิวหน้าของเราอะขึ้นมานิดนึงนั่นเองนะทุกคนหลังทานะ แล้วก็ กลิ่นค่อนข้างดีนะคะ แล้วก็ไม่เหนียว มันจะมีความกันแดดอยู่นิดนึงอะความกลิ่นกันแดดนะทุกคน แต่ว่าไม่ได้ทำให้ผิวดูแบบเหนียวขนาดแบบทากันแดดตอนไปทะเลอะไรประมาณนั้นนะทุกคนทา skincare เสร็จแล้วเรียบร้อยนะตอนกลางวันนะคะ มันก็จะกันแดดอันเนี้ยคือเป็นตัวปิดจบนั่นเองนะคะอันนี้มันทำให้ผิวดูกระจ่างใสขึ้นมานิดนึงนั่นเองนะคะ เห็นไหม เออนะคะ ซึ่งมันเลิศมากเลยนะคะ ถ้าใครอยากให้ผิวกระจ่างใสแบบขึ้นมาอีก step หนึ่งแล้วก็กันแดดด้วยนะคะ แล้วก็ช่วยบำรุงผิวหน้าด้วยนั่นเองนะคะ ทุกคนก็ลองเป็นของ L'Oreal Paris สูตรสีชมพูนั่นเองนะทุกคนเขาจะมีหลายสีนะในสีชมพู อ่ะทุกคนแล้วนี่นะคะก็คือทั้งหมดที่มิวมารีวิวนะคะเกี่ยวกับตัวช่วยที่ทำให้ผิวหน้าของมิวดูกระจ่างใสขึ้นมาถึงทุกวันนี้นั่นเองนะคะ เพราะว่ามองดูหน้าตัวเองทุกวันนะคะแล้วเออผิวมันมีความว่าดูขาวกว่าตัวไปประมาณแบบสองเฉดเลยแบบนี้เลยนะทุกคนเปลี่ยนสีรองพื้นไปเลยนั่นเองนะคะ ก็เหมาะสำหรับใครที่แดดมาหรือว่าต้องใช้เจอแดดทุกวัน หรือไม่ก็อยากให้ผิวหน้าดูมีความกระจ่างใสมากยิ่งขึ้น ก็ลองตัวที่มิวกล่าวไปได้นั่นเองนะคะ แต่ก็ต้องใช้ระยะเวลานะทุกคนไม่ใช่ว่าใช้ สาม วัน เจ็ด วันอะไรเงี้ยหน้ามันจะขาวเลยนั่นเองนะคะ มิวลองมาประมาณเป็นเดือนนะทุกคนเดือน สอง เดือนอะไรเงี้ยถึงจะเห็นผลนะคะ แล้วก็ควบคู่ไปกับการล้างหน้าให้สะอาดนะคะ แล้วก็ถ้านอนเร็วๆ ดื่มน้ำให้เพียงพออะไรอย่างเงี้ยอ่ะมันก็ช่วยในเรื่องของผิวดูกระจ่างใสเช่นเดียวกันนะทุกคน แล้วก็มาร์กหน้าเนี่ยมิวก็จะมาร์กหน้าเป็นอาทิตย์ละครั้งนะคะจริงๆถ้าไม่อยากใช้แพงขนาดนี้ก็ลองมาร์กหน้าที่ ราคาอื่นก็ได้นะคะ ทุกคนมาร์กได้ทุกวันเลยนะจริงๆ นอกจากช่วยผิวชุ่มชื้นแล้วนะคะ ก็ตื่นมาเนี่ยก็ทำให้ผิวหน้าแบบผิวหน้าชุ่มชื้น สุขภาพดีแล้วก็แต่งหน้าติดมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะทุกคนถ้าใครแต่งหน้าไม่ติดเลยหรือว่าอะไรเงี้ยลองไปดูว่าเราใช้ skincare อะไรนั่นเองนะคะ แล้วก็ล้างหน้ายังไงนั่นเองนะคะ ที่ทำให้ผิวหน้าดูแบบพร้อมรับกับการแต่งหน้านั่นเองนะทุกคนอ่าแล้วก็กันแดดก็สำคัญนะคะ ถ้าใครไม่ใช้กันแดดก็อาจจะทำให้ผิวหน้ามันคล้ำหมองคล้ำกว่าเดิมหรือว่าจุดด่างดำแล้วก็อาจจะต่อด้วยมะเร็งผิวหนังในภายภาคหน้าก็ได้นะทุกคนก็หวังว่าจะชอบกับรีวิวนี้นะคะ แล้วก็ไปซื้อตามกันได้นะทุกคนโอเคค่ะ ก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่องช่องนี้ด้วยก็แล้วกันนะคะ Milk Merrygirl ค่ะไปแล้วบ๊ายบาย